เอาเราสองคนนะครับเอกชุมพรหรือเดโนนี่มีโอกาสได้มาที่ค่ายมวยทีเด็ดเก้าสิบเก้าแล้วก็ได้เจอกับอาจารย์อาจารย์สมนึก
ครับผม ต้นโศกอืม
ต้นโศก สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งที่ผู้อยู่เบื้องหลัง ปิดพระให้กับวงการมวย
อืม
นะครับเจ้าของค่ายมวยเพชรสมนึก
และปตททองทวี
และก็ปตททองทวีอยู่ที่ไหนอาจารย์
ครับ
เสรภูมิครับ
เสรภูมิร้อยเอ็ด
เสรภูมิร้อยเอ็ดนะถือว่าเป็นค่ายมวยดังของทางภาคอีสานเลย
อ่า
นะไม่น่าจะไม่มีใครไม่รู้จัก
ถูกต้อง
นะค่ายนี้นะครับวันนี้
แต่วันนี้เราจะได้รู้จักมากขึ้น
รู้จักมากขึ้นใช่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาอาจารย์เท่าไหร่
อ่าฮะ
อ่าวันนี้ต้องออกสื่อนิดนึงอาจารย์
ในอดีตนี่มีใครบ้างอาจารย์
ครับ
ก็มี อีทีและสวยงามดาบดำครับ ปอเต่า
อ่าฮะ
เออ
และเป็กครับลูกช้าง
ครับ อืมอันนี้คือรุ่นใหม่ๆ
แล้วก็ครับรุ่น
คือรุ่นเก่าๆจริงๆนี่จะมีสวยงามหรือว่าเลิศเพชรใช่ไหมครับ
ครับผมครับ
อ่าก็มี อี ที
ครับ
อ่ามีใครอีกที่กำไรเพชร
กำไรเพชรครับ
อ่านี่คือรุ่นรุ่นเก่า
ครับ
กี่ปีแล้วเนี่ยอาจารย์ค่าย
ครับ
ประมาณสามสิบปีแล้วครับ
โอ้
โอ้
เก่าแก่มาก
ครับผม
สามสิบปีเลยเหรอ
ครับค่ายค่ายเดียวในอำเภอเสลภูมิตัวนี้ครับ
ครับ
ค่ายเลย
อืมคืออาจารย์ทำ
เสรภูมินี่มีค่ายมวยค่ายเดียวเลยเหรอ
ครับผม
ค่ายเดียว ก็คือค่ายนี้แหละ
ค่ายนี้
เออ
เออ
แล้วสอจารุวรรณอยู่ไหนอ่ะ
สอ
ศรีสะเกษป่ะ
ศรีเกต
อ๋อแล้วศรีเกต
ศรีสะเกษอืมคือมวยของอาจารย์เนี่ยส่งมานี่หมดเลยไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
ค่ายมวยทีเด็ดเก้าเก้า คือยังไงที่มาที่ไปทำไมถึงได้ส่งมาที่นี่ครับ
โอ้มีหลานอยู่ที่นี่ครับ
ใครครับพี่เอสป่ะ
พี่เอสครับ
อ๋อพี่เอสเสรภูมิ
อ๋อพี่เอสเสรภูมิ
ครับผม
ครับ
อาจารย์เอสของพวกเรา
ครับผมครับ
เออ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 
เอ่อเป็นเป็นหลานหลาน
อ๋อเป็นหลาน
เออ
ครับหลานหลาน
แล้วทำไมอาจารย์ได้ทำมวยครับเมื่อก่อนเป็นนักมวยหรือว่าอย่างนี้เหรอ
เป็นนักมวยครับ
ดังไหมครับเมื่อก่อน
ก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ รุ่นเดียวกันกับดอกไม้ป่าครับ
ครับ ไม่ค่อยดังแต่รุ่นเดียวกันกับดอกไม้ป่าปอพงสว่าง
ครับผมครับ
เออเมื่อก่อนอาจารย์ต่อยใครบ้างอะ
ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ก็ต่อยเด็กวัดลูกพระบาทครับ
อืม
เออ
ครับก็
แล้วใครอีกครับอาจารย์
ก็ มันจำไม่ค่อยได้ <laughs> มันนาน
เออ
เอานะถือว่ามีชื่อนะ
แล้วครับผม ครับผม
เออแฟนมวยภูธรรู้จัก
เออ
ครับผมครับ
ได้ไหมจนจนมาทำมวย
เมื่อก่อนใช้ชื่ออะไรต่อยมวย
ครับผู้ผู้หินน้อยครับปวงสว่าง
อืม
ภูหินน้อย
ครับ
ปอพงสว่างลูกศิษย์
ปอพงสว่าง
ครับผม
ลูกศิษย์จ่าตู้อีกคนหนึ่ง
ครับผมครับ
เออตอนนี้ก็มาทำมวยโอ้สามสิบปีแล้วนะอาจารย์ถือว่านานมากนะ
ครับผม นาน
สามสิบปีอ่ะ
ครับ
เออนะครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มากๆนะครับค่ายมวยต่างจังหวัดที่แฟนมวย
ครับครับ
เชื่อถือนะ
ผมเชื่อว่าอ่าผมเชื่อว่าทั้งประเทศรู้จักค่ายมวยเพชรสมนึกปตททองทวี
ครับผม
นะ
ที่นี่ก็จะมีสอจารุวรรณ
อ่า
จะมีเพชรสมนึกนะที่มาอยู่ที่นี่นะ
ใช่โอ้นี่แทบจะครึ่งค่ายไปแล้ว
ครับผม
อ่ามาจากเพชรสมนึกมาอยู่ทีเด็ดเก้าเก้านี่แทบจะเกือบจะครึ่งค่ายไปแล้วใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ตั้งแต่ขั้นแรกเลยอาจารย์ไปสอดส่องหาเด็กมายังไงในขั้นของการเป็นแมวมองเนี่ย
ครับ
ก็ทำเด็กใหม่ๆครับที่บ้านครับจับจับมาทำครับ
เออ
ทำขึ้นมาใหม่ๆเลยครับ
เออ
แล้วก็ส่งส่งมาให้เฮียตีครับ
ครับ
แล้วไปหามายังไงไปจับมายังไงครับ
เด็กแถวบ้านเลยไหมอาจารย์
ไป ครับ
เด็กแถวบ้านเลยไหมนักมวยรุ่นใหม่
หรือว่าทั้งภาคอีสาน
แถวบ้านครับแถวบ้านครับ
ๆคือส่วนมากจะเป็นนักมวยจังหวัดร้อยเอ็ดใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ร้อยเอ็ดและยโสครับ
ครับ
อ๋อร้อยเอ็ดกับยโส
ครับผมครับ
ก็ใกล้ๆกันเนาะ
ครับติดกันเลยครับ
ใกล้ๆกัน ติดกัน
อืม
อืม
ตอนนี้ ปีไหนถือว่าเป็นปีที่เป็นยุคทองที่สุด ของเพชรสมนึก ที่นักมวยเยอะๆแล้วแบบเก่งๆปีไหน แล้วชุดนั้นมีใครบ้าง
ก็
อืม
ก็มีวันผลิตครับ
วันผลิต
พวกนี้วันผลิตแลมโบ้ครับ
โบ
เพชรอย่างนี้ครับ
อ่า
เออ
พวกนี้เลิกไปหมดแล้วครับเลิกหมดแล้ว
นั่นประมาณปีไหนได้อาจารย์
โอ้มันนานแล้วสิบ
เราอาจจะไม่ทันหรอก
สิบกว่าปีแล้วสิบยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
รุ่นใหม่ๆนะ ยี่สิบละ
แล้วรุ่นนี้ครับ
ครับ
เจเนเรชันใหม่ตอนนี้มีใครบ้างแล้วมีชื่ออะไรน่าจับตามองบ้าง
ครับ
มีรุ่นรุ่นเล็กๆก็มีเป็กครับ
อืมไปไหนแล้วอาจารย์
เดี๋ยวนี้เป็กขาหักอยู่
เออเป็กนี่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของภาคอีสานเลย
ขาหัก ครับ
ประมาณสามสิบกว่าโล
ครับถ้า
นะอาจารย์นะ
ตีทั่วประเทศ
แล้วทำไม
อ่า
เลย
ขอหักขาหักซะแล้วล่ะ
เอ่อก็ เล่นเชิงกับลูกช้างครับ
รอโอ้ไปโอ้ต้องพักยาวเลยใช่ไหมครับ
เตะขากันหักครับ ครับเดี๋ยวนี้ก็เหลืออีกสามเดือนก็กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วนะเริ่มจะกลับมาแล้ว
ครับผม
ใครนะ
เป็กเพชรสมนึก
เป็กครับ
อ๋อเพชรสมนึก
ครับ
อืม
แล้วก็มีเงาอีทีครับ
อันนี้คือรุ่นใหม่ๆสี่สิบกิโลประมาณ
ครับ สามสิบโลครับ
สามสิบโลอ่ะ
อันนี้เบอร์ต้นๆเหมือนกันไหมภาคอีสาน
ครับภาคอีสานไม่มีตัวตีครับ
นี่มีทั้งยอด อี ที มีทั้ง อี ที มีทั้งเงา อี ที
ครับผมครับ
อ่ะ เออตระกูลอีทีไงนะเห็นเมื่อสักครู่นี้เห็นตัวหนึ่งอ่าลูกช้าง
ครับลูกช้าง
ลูกช้างเพชรสมนึกก็เอามาซ้อมที่นี่แล้ว
ครับผมครับ
นะครับก็ถือว่า
ไอ้นี่เป็นยังไงบ้างอะลูกช้างเนี่ย
ประมาณกิโล
ใช้ใช้ได้ครับประมาณ ร้อยสามครับ
อ๋อร้อยปอนด์ละ
มวยอะไรอาจารย์ลูกช้าง
มวยฝีมือขวางหน้า
อืมฝีมือฝีมือ
มวย จะขวางหน้าอย่างเดียวครับใช่เพชรสมนึก
เอ่อสไตล์การทำมวยของค่ายมวยเพชรสมนึกเนี่ยยังไงอาจารย์ทำมวยแข็งแรงทำมวยฝีมือทำมวยเข่าหรือยังไง
นั่นสิ
มวยเข่าครับ
เข่าทุกคนเลยเหรอ
ครับครับ
เออ
โอ้ ทำไมถึงชอบสไตล์เนี้ยครับอาจารย์
รัก ผมเป็นมวยเข่ามาก่อน
อ๋อ ลูกพี่เป็นมวยเข่าไง
ครับผม
ต้องถ่ายทอดวิชาให้ลูกศิษย์
เออ แล้วต้องเหนียวด้วยนะ
เดี๋ยวครับขวาง
ใช่ไหมครับ
แข็งแรงแข็งแรง
แล้วทำไมต้อง
แข็งแรง
อี ที ด้วย
ครับ
ยอด อี ที อี ที เงา อี ที อี ที นี่มาจากไหนอะ
ครับ
ครับอีทีมา จาก มนุษย์ต่างดาวดูหนังการ์ตูนครับ
อ๋อใครดู
ทำไม
ผมครับ
อ๋ออาจารย์ดู
แล้วทำไมไอ้อีทีหน้ามันเหมือนอีทีเหรอมนุษย์ต่างดาวเหรอก็เลยตั้งชื่อให้เลยใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม แต่ก่อนมัน หัวเล็กๆตัวสูงๆครับ
<laughs> เออ
แล้วประจวบเหมาะกับเราดูหนังเรื่อง
ครับผม
มนุษย์ต่างดาว
เออ
ครับ
ตรงนั้นด้วย
ครับผม
นะฮะก็เลยเป็น อี ที
ครับผม
E
แล้วไม่ได้มีทีเดียวไงมีผู้สืบทอดไง
อีทีใหญ่อี ที เล็กเงา อี ที มาอีก
เงาอีทีก็เหมือนกันเลยครับสูง
เออ
เออหน้าตาคล้ายๆกันเนาะ
สูงสูงเหมือนกันครับหน้าตาเหมือนกัน
เออน่าสนใจนะ
แล้วก็ต่อยเหมือนกันครับคล้ายๆกัน
ครับ
เออ
อืมอาจารย์ครับสามสิบปีที่ผ่านมาอาจารย์ คิดว่าแบบความสำเร็จของค่ายเนี่ยมันอาจารย์พอใจขนาดไหนภูมิใจขนาดไหน
ภูมิใจครับเพราะว่า มีผู้ใหญ่สนับสนุนมากครับเรื่องนี้ครับ
คือ
มีใครบ้างอันดับหนุนนะขอบคุณได้นะครับ
ครับ
เสียเสียไก่ปตททองทีวีและเฮีย
ผ่านสื่อหน่อย
อ่า
ตีครับ
อ๋อ
คือทำลูกศิษย์ได้แชมป์ช่องเจ็ดนะครับอีทีแล้วมีใครอีกคนที่ได้แชมป์บ้าง
ครับผม ครับ ยังยังไม่ได้มีเลยครับมีแต่แชมป์มวยสยามครับ
อ๋อเป็กไหมอ๋อมีใครอีก
เยอะ ครับเป็ก ก็เงาอีทีครับ
อ๋อเอาอีทีแชมป์ชมรมมวยสยามภาคอีสาน
ครับผมครับ
เออแชมป์ภาคอีสานมีบอล
เออ
ครับผม
แล้วแล้วเกาะเต่าอะครับ
ก็ก็เตานี่ชิงสองครั้งไม่ได้สักที
วันนี้ก็ต่อยนี่
ต่อยครับ
เคยเดิมพันมากสุดเท่าไหร่นะห้าแสนกับ
ห้าห้าแสนครับ
เป็นไงเป็นไง
ใครครับ
ครับ
เพชรเดินชน
กับเพชรดนชนครับ
เป็นไงฮะ
แพ้ครับ
แพ้เขาโอ้โหเป็นเป็น
แบบมั่นเลยนะครับ
มันมาก
เออ
ครับ
อาจารย์ครับพูดถึงดาบดำหน่อย
ครับ
มีคิวต่อยมวยรอบปูนเสืออาจารย์หวังกับเขาขนาดไหน
นั่นน่ะสิ
ครับมวยแบบฉลามเสือนี่ไอ้ดาบดำไม่กลัวไม่ค่อยกลัวครับ
ใช่ไหมเขากลัวตรงไหนอะ
ครับกลัวมวยฝีมือครับ
ซ้ายจัดจัดอย่างนี้เหรอ
มวยฝีมือซ้ายจัดปะ
ครับครับ
ที่กลัวๆที่เรา
เออ
ครับครับ
สังเกตกันคิดเอาเองนะ
ครับผมครับกลัวมวยฝีมือครับ
เออ อ่าแล้วฉลามเสือเขาเป็นยังไงอะ
เตะหนีเตะหนี เขาเป็นมวยเข่าครับมวยเข่าเข้าจับติดไม่ไม่ไม่
ทรงนี้ไม่กลัวเลย
ไม่ใช่รอบจัด
กลัวครับ ไม่ครับ
อืม
ถ้าถ้าเป็นเข่านี่ตัวโตก็ไม่กลัวครับ
เขาตัวตัวใหญ่มากเลยนะอาจารย์นะ
ครับผมครับ
ของเราจะเล็กกว่าเขาทุกทุกไฟเลยใช่ไหมแล้วอาจารย์ไม่หนักใจตรงนี้ไหมครับ
ครับผม ไม่ค่อยหนักใจครับเพราะว่าแกไม่ค่อยกลัวครับ
อืม อืม
ครับผม
เพราะแกไม่เคยใหญ่กว่าใครอยู่แล้ว
ครับผมครับ
คือเล็กกว่าจนชินแล้วเล็กกว่าทุกคน
ครับ
เกิดมาด้วยความกลัวความสูง
ครับครับ
เออแล้ววันอาทิตย์นี้อาจารย์ยังอยู่เชียร์ไหมยังอยู่เชียร์
ไม่ครับต่อยแล้วผมก็กลับเพราะว่าเด็กจะต่อยไปฟันที่ละเอียดครับ
อ๋อก็คือพาดาบดำมาต่อยวันนี้ที่ลุมพินี
ไม่ใช่ดาบดำ
กอเตาครับ
อ่าอ่ากอเตา
ครับผม
อืมกอเตา
ผมก็ก็จะกลับครับเอาไอ้ตัวนี้ไว้นี่เลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมสงสัยว่าทำไมถึงชื่อเกาะเต่า
ครับ
เออ
ไม่ใช่คนสุราษฎร์ใช่ไหม
ยังไงอ่ะเพราะอะไรอาจารย์
ไม่ใช่ครับ มันช้าครับ
ช้าช้าเหมือนเต่า
ช้าครับ ครับทำอะไรก็ช้าครับ
เหรอ
แสดงว่าชีวิตปกติเนี่ยเป็นคน slow life
ครับผมครับ
แต่ว่าตอนต่อยนี่แรงปลายนะใช่ไหม
ครับครับ
คือต้นต้นนี่จะช้าเหรอหรือไง
ครับ
แรงปลาย
ครับแรงไปครับ
ตอนต่อยก็เครื่องร้อนช้าเหมือนกัน
อืม เรื่องเรื่องนอนช้า
ตอนใช้ชีวิตก็ช้าเฉย
เหมือน
ช้าครับ
แฉะ
ที่ช่องเจ็ดล่าสุดอ่ะ
ครับ
อ่า
ต้นต้นนี่โอ้รับอาวุธเขามาเร่งช่วงปลายไล่ไม่ทัน
อ่า
เครื่องร้อนช้าช้าไปหน่อย
อ่าฮะ
เออประมาณนี้
โอเคภาคอีสานนี่ที่มีมีชื่อมีชื่อมีค่ายอะไรบ้างที่อยู่ที่นี่คือสจวันกับเพชรสมนึก
เออ
แล้วมีอะไรอีกก็ประมาณนี้เนาะ
ก็เยอะมันก็หลายค่ายอ่ะ
ที่แบบว่าแฟนมวยในกรุงเทพให้การ
ก็หนึ่งในนั้นก็มีค่ายเพชรสมนึกนี่แหละปตทสรวี
เชื่อถือ เออ เอาสามสิบปีที่ยืนหยัดอาจารย์ฝากแฟนมวยอีกรอบครับ
ครับผม
ครับผมผมขอฝากค่ายมวยเพชรสมนึกและปตทต้องทีด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
อ่ะวันนี้โอกาสที่ดีนะมาเจออาจารย์ก็ต้องสัมภาษณ์กันหน่อย
อ่า
ครับผมครับ
เก็บไว้นะครับโอ้โหนี่สามสิบปีแล้วนะ
ครับ สามสิบปี
ครับ
นะครับที่ทำมวยให้กับวงการมวยโดยเฉพาะส่งมวยมาให้เฮียตี
ครับ
ครับผมครับ
ทีเด็ดเก้าสิบเก้าเดี๋ยวรอดูเจนใหม่
เจนใหม่มีขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เข่าเหมือนเดิมเหนียวเหมือนเดิม ตามสไตล์ของอาจารย์เมื่อก่อนต่อยมวยชื่อ
ครับครับ ภูหินน้อยปอสว่างครับ
ภูหินน้อยปอพงสว่าง
ครับผม
นะครับผมอ่ะขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ครับ ไปแล้วไปแล้ว
ลงกันลงกัน